ป้าขอโทษนะ ป้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ป้าขอโทษจริงๆ
ขอโทษงั้นเหรอ ขอโทษแล้วกระเป๋าฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ตอนนี้กระเป๋าฉันพังหมดละ ป้าพูดมาสิว่าป้าจะชดใช้ยังไง ไปเราไปกันเถอะพี่เมย์ ไปซื้อของอร่อยๆให้แม่กินกันดีกว่า
พี่ไม่ได้กลับบ้านมาหลายปี แถวบ้านเรานี่เปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับพี่ แล้วพี่เมย์กลับมาคราวนี้จะอยู่กี่วันล่ะคะ
พี่กะว่าพี่จะกลับมาสักอาทิตย์หนึ่งอะ
อาทิตย์เดียวเองเหรอพี่ ทำไมพี่รีบกลับจังเลยล่ะ
ทำไมคิดถึงพี่เหรอไม่อยากให้พี่กลับไปเหรอ
ก็ใช่นะสิ นานทีพี่กลับมาทีนึง อยู่ให้หายคิดถึงแล้วค่อยกลับไม่ได้หรอ
ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง
พี่ซื้อบ้านในเมืองแล้ว รอบเนี้ยที่พี่กลับมาพี่ก็มารับตีกับแม่ไปอยู่ด้วยกันนี่แหละ
จริงเหรอพี่
จริงสิ
หนูดีใจจังเลยอ่ะ จะได้เข้าไปอยู่ในเมืองกับพี่ละ งั้นเรารีบกลับไปบอกข่าวดีกับแม่กันเถอะ เรารีบกลับไปโอ๊ย ป้าอยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่ป้าไม่เห็นเหรอ ว่ามีคนเดินอยู่อ่ะ ถึงได้เอาไม้มาเกี่ยวกระเป๋าฉัน ดูสิกระเป๋าฉันพังหมดแล้วเนี่ย
ป้าขอโทษนะ ป้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ป้าขอโทษจริงๆ
ขอโทษงั้นเหรอ ขอโทษแล้วกระเป๋าฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ตอนนี้กระเป๋าฉันพังหมดละ ป้าพูดมาสิว่าป้าจะชดใช้ยังไง
ตีพอเถอะแม่รอเราอยู่ที่บ้านนะรีบกลับไปหาแม่กันเถอะ
พี่เมย์ไม่ต้องมาห้ามน้องเลยนะ วันเนี้ยถ้าป้าไม่ชดใช้กระเป๋าให้หนู หนูไม่ปล่อยเขาไว้แน่
เอาอย่างนี้ดีไหมหนู เดี๋ยวป้าเอากระเป๋าหนูกลับไปบ้านแล้วป้าไปซ่อมให้นะ
ซ่อมงั้นเหรอ ป้านี่พูดง่ายเนาะ รู้ไหมกระเป๋าใบเนี้ยราคาเท่าไหร่ ซ่อมแล้วมันกลับมาสวยเหมือนเดิมไหม
แล้วหนูจะเอายังไงล่ะ ป้าซื้อใบใหม่ให้เอาไหม
ช่างเถอะ ดูจากสภาพของป้าแล้วอะคงไม่มีปัญญาซื้อคืนดอก งั้นเอาอย่างนี้ละกัน กระเป๋าใบเนี้ย ฉันซื้อมาในราคา590 บาท แต่ป้าชดใช้ให้ฉันแค่300ก็พอ
ได้จ้ะ เดี๋ยวป้าชดใช้ให้เดี๋ยวนี้แหละ ทั้งเนื้อทั้งตัวป้าก็มีอยู่แค่นี้เลยจ้า
พอเถอะพอเถอะ ป้ารีบไปเถอะ ต่อไปก็เดินระวังให้หน่อยละกัน ไปไปเราไปกันเถอะพี่เมย์ ไปซื้อของอร่อยๆให้แม่กินกันดีกว่า
ตี พี่ไม่อยากจะเชื่อเลย พี่ออกไปทำงานแค่ไม่กี่ปี ตีเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้เลยเหรอ
หนูเป็นอะไรเหรอพี่เมย์
กระเป๋าใบเนี้ย พี่ไปซื้อกับเธอ ใบใหม่ก็แค่250เอง ทำไมเธอถึงกล้าเอ่ยปากขอป้าเขา300ล่ะ เธอพูดออกมาแบบนี้ได้ยังไงกัน
ชาวนาชาวสวนเหม็นๆอย่างป้าเขาอะนะ หนูเรียกแค่300ก็บุญละ และที่หนูขอป้าเขาอะนะ ก็ให้ป้าเขาหลาบจำบ้าง
ตี พี่ผิดหวังในตัวแกมากจริงๆเลยนะ ถ้าไม่มีชาวสวนชาวนา คนในเมืองจะเอาอาหารที่ไหนกินกัน และแกอย่าลืมนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็เป็นชาวสวนชาวนากันทั้งนั้น ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อกับแม่สอนเรายังไง นี่แกลืมไปแล้วเหรอ ป้าคะ เรื่องเมื่อกี้หนูต้องขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ คือน้องของหนูยังเด็กยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ คุณป้าอย่าถือสาเลยนะคะ นี่เงินของคุณป้าค่ะ หนูคืนให้
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู ป้าน่ะผิดเองที่ไปทำกระเป๋าน้องชายหนูเสียหาย ป้าสมควรชดใช้แล้วล่ะ
คุณป้าคะ คุณป้ารับคืนไปเถอะค่ะ หนูดูแล้ว กระเป๋าน้องของหนูก็ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่ คุณป้ารับคืนไปเถอะนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องขอบคุณหนูหรอกค่ะ คุณป้าคะ ของพวกเนี้ยหนูซื้อมาให้แม่ของหนู แต่ว่าหนูซื้อมาเยอะมากเลย แบ่งให้คุณป้านะคะ
จริงเหรอจ๊ะหนู หนูช่างเป็นคนดีจริงๆเลย ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ไม่ต้องเกรงใจนะคะคุณป้า ตี ต่อไปอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะ บ้านเราก็ไม่ได้ขัดสนในชีวิตอะไร ทำไมถึงไม่รู้จักให้อภัย แถมยังไปขูดรีดป้าเขาแบบนั้นอีก
พี่เมย์หนูขอโทษ เมื่อกี้หนูสติหลุดไปหน่อยอ่ะ ต่อไปหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีก หนูจะหมั่นทำแต่ความดี เพื่อให้สังคมของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น
ต้องแบบนี้สิถึงจะเป็นน้องของพี่ ตีจำไว้นะ ทำผิดก็ต้องรู้จักปรับปรุงตัวแก้ไขตัวเอง เพราะว่าสังคมเราพร้อมที่จะให้โอกาสคนที่พร้อมแก้ไขตัวเองอยู่เสมอ ใช่ไหมคะแฟนเพจทุกคน
ค่ะ หนูสัญญาว่าหนูจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น และจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีก
ไปเรากลับไปหาแม่ของเรากันเถอะ